สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮามากิน แมคโดนัลด์ พาพี่น้องมาซิม แมคโดนัลด์นะพี่น้องเนาะ กินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ Onko sulla on hämmäkollinen? Miksi sinä ei ota?
Se tuli.
อ๋อ Mä luulen sinä ei ota.
Minun on iso.
Mitä sisään on? Se ei ole mitään sisään.
On.
แมคโดนัลด์ฟินแลนด์บ่คือเมืองไทยเมนูมันบ่หลาย Onko McDonald's maailmassa kaikki sama? Mutta Thaimaassa vähän eri. ฮะ
Euroopan on.
อืม Meidän me olemme Asia.
Asia. Asia on eri.
อืม
Mulla tulee tämä kaksi.
Hyvä.
Mä otin kaksi.
ที่ แตกหลายนะมึง
Tässä oli vielä isot ranskalaiset, sitten oli tämä McChicken hamppari.
Joo.
Hyvää ruokahalua.
โจส
Kiitos.
พนักงานดีดีพี่น้อง พนักงานใจดีดี
Näytä.
พี่น้องเบิ้งมันนี่ขอยกินกับหมูค่ะเอาบักฮามเอ้ยมันเปลี่ยนอันนี้ อืม คิดว่าปลาแดกพี่น้อง มากินจังซี่บ่ได้ลืมปลาแดกปลาร้าเด้อแต่ว่ามากิน เด็กหิวข้าวกลางทางแล้วมากินกันพี่น้อง อืม บ่ได้ลืมปลาแดกปลาร้าเด้อพี่น้องเนาะ ไม่บอกข่อยลืมเนาะ อืม หิวข้าว มึงกินหรือมึงแดกบักอ้วน เอ็นหน้าคืนนะมาวานหน้ามากินได้มา หมักกรอบ พริกไซส์ นะเป็นก้อนอ่ะ ไก่พะนะ เป็นไก่นั่น อืม สิแตกปวดพวกหลายปวดพวกบักปอบอืม นี่ก็คือแบบ ฮะ ว้า เห็นหนาวพี่น้องเอ้ย ข่อยกินหาข่อยกินเขาไม่ได้แต่ว่าหิวเขา บ่ได้กินเนี่ย หิวบ่หลายดอก มันคือหอดแจ่วปลาแดกอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เอเวียดัสแนปปี้มิกซ์เอเวียแล้ว อุโนอุโนดาสแนป
Da? Snap. Oi, oi. Ai se mi jang. Nut poi.
เมื่อทำเป็นยักเมื่อทำเป็นประโยชน์
Mm.
อยากให้พี่น้องเบื้องล่างเขา คือกันเบิดละพี่น้องทั่วโลกละ ให้เบื้องก็คือ ธรรมศาสตร์พี่น้อง เห็นข่อยอยู่ติพี่น้องเอ้ย จะมันเห็นแต่ยี่ห้อข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้มาขายยี่ห้อพี่น้อง คนเท่าน่ะพี่น้องเดี๋ยวกินก่อน
Ida
อินดัสเทรีย มันบอกว่าสิแตกซะอย่าสิแตกไว้ไรมันทำน้ำมันสิ มึงก็สิแตกไว้แท้ คนเฮาเนาะ เปิดโลกออนไลน์ก็มีปัญหา บ่เปิดก็มีปัญหา สู้น่ะ อยู่ซื่อๆ อย่ามาคอมเมนต์อันแบบว่ากะแนะกะแหนข่อยหลายพี่น้อง คนที่ว่ามาคอมเมนต์กะแนะกะแหนข่อยนะ คันเจ้าว่ามักเบิ่งข่อยนะเจ้าจะเบิ่งข่อย อย่าเบิ่งข่อย เขาบอกเลย เปิดกามเปิดหนีนะครับเนาะ ฮัก ผมเนี่ยสิฮักแต่คนที่เขาฮักผม คนที่เขาบ่ฮักผมผมก็บ่ฮักเขา เขาด่าผมมาผมก็บ่ด่าเขาตอบผมอ่านผ่านไปเฮาอ่านไปเฮา ต้องยอมรับในสิ่งที่เฮาเป็นได้เฮาต้องยอมรับในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดคลิปเฮาต้องยอมรับคนคอมเมนต์เข้ามาแบบใดเฮาต้องยอมรับให้ได้แม่นบ่พี่น้องครับแม่นบ่ เกือบเป็นกล้องเริ่มเมื่อกี้ <laughs> ตกใจพี่น้องแต่บางที มันหยิบกล้องไอ้ไม่หยิบมันหน้าห้องกล้องไปว่า มันหยิบแนวกล้องแนวห้องกล้องไปว่าพี่น้องใครตกใจตอนนั้นเมื่อกี้เนี่ยใครว่าเกินว่ามันสิลมมันไปโทรศัพท์ คิดว่าปลาแดกพี่น้องเอ้ยอยากกินปลาแดก ก็สิแซ่บ ตำบักหุ่งก็สิแซ่บพี่น้อง แต่เวลาหาอยู่ไสบ่มีพี่น้อง หิวข้าวอยู่กลางเมืองสิไปกินตำบักหุ่งก็บ่ได้เด้พี่น้อง ก็มากินแฮมเบอร์เกอร์ล่ะ ให้มันอิ่มไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น ค่ำไปยังไปตำบักหุ่งอยู่บ้าน แจ่วปลาร้ายังเหลืออยู่ อุ่นข้าวอยู่บ้านเมื่อวานนี้นึ่งข้าวยังนึ่งบักหลายเนาะ อิ่มพี่น้องเอ้ย อิ่มคักอิ่มแน่ กินไปคำก่อน ไปละพี่น้อง ขอลานะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เบิ่งธรรมชาติพี่น้อง เบิ่งวิวข้างๆ งามปะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ